พร อิ่มสำราญครับ นะครับยังไงก็มารับได้ที่จุดผู้บรรยายครับ นะอยู่ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะ มาแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าครับมาดูเรือในประเภทโลหะครับดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแม่ยาบนจันแม่ยาบนจันครับอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเจ้าปู่บุญเหลือชอนำโชคดูสิว่าเจ้าปู่บุญเหลือเที่ยวนี้จะเหลือหรือไม่จะเหลือหรือไม่ไหนเมื่อผายเที่ยวแรกผายเที่ยวแรกเริ่มผายแล้วจะแซงหนีจะแซงหนีจะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มตะกุกตะกักแม่ยาบนจันดูที่ว่าเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำแดงน้ำปากจากกระจายไปแม่ยาบนจันบอกว่ากำลังเคี้ยวหมากอยู่กำลังเคี้ยวหมากเริ่มจะสไลด์โค้งแล้วจ้า
เอาเจ้าบุญจันทร์มาเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาครับหายไปปีนึงหายไปปีนึงปีนี้แล้วไม่ได้เจอไม่ได้เจอปีแล้วนะครับเจอกันแป๊บเดียวเจอกันแป๊บเดียวมาปีนี้ย่าบุญจันทร์บอกว่าฉันลุยนามสกุลแล้วนะฉันลุยนามสกุลแล้วนะฉันสู้แล้วสู้แล้วพ่อบุญเหลือเจ้าพ่อบุญเหลือเจ้าพ่อบุญเหลือทำยังไงทำยังไงเมื่อแม่บุญจันทร์ไม่กลัวแล้วไม่กลัวเจ้าพ่อเจ้าพ่อบุญเหลือไม่กลัวเพราะบุญจันทร์สู้บุญจันทร์ขอสู้บุญจันทร์
วางแล้ว150 เมตรสุดท้าย150 เมตรสุดท้ายโดยที่ว่าแม่ยาบนจันทร์แม่ยาบนจันทร์จะตายหรือไม่จะตายหรือไม่ไหนเมื่อเจอกับเจ้าพ่อเจ้าพ่อบุญเหลือชอน้ำโชคเจ้าพ่อบุญเหลือชอน้ำโชคยังหนีอยู่แต่ว่าแม่ยาบนจันทร์แม่ยาบนจันทร์แม่ยาบนจันทร์แม่ยาแม่ยา เข้า เอาแซงได้ หรือไม่ได้ มาดูกัน นะครับ ฟังคณะกรรมการด้านล่างประกาศ
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 5 ประเภทเรือท้องถิ่น ระหว่างเรือแม่ย่ามนจันทร์ ศรีอธิมาศในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าพ่อบุญ เหลือชอนำโชคในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือแม่ย่ามนจันทร์ศรีอธิมาศในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ เลโสภณา นางสาวรัญจวนอังสนุ นางสาวชดาสาพนิราม ดรชวัตยาชุมมา นายสายันพันไม้ นางลำดวนชาวไทยสงฆ์นางประภัสรินทริศและนายปริญญาสองศรีดา ผู้อำนวยการสถานศึกษาต่างๆที่เกียรติร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน กองเชียร์ได้พบพร้อมกันที่กองอำนวยการเวลานี้ค่ะ
ครับก็ นะคณะกรรมการฝ่ายตัดสินกองเชียร์ครับ นะเชิญพบที่กองอำนวยการครับเพื่อปรึกษาหารือครับ ครับคู่ต่อไปครับ ล่องน้ำแดงมิ่งขวัญครับ เจอกับพรยายเผาครับ ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้พรยายเผาอยู่ล่องน้ำน้ำเงินครับใส่เสื้อ น่าจะสีเหลืองๆ
พายเรือสองบ้านจริงๆเป็นบ้านเดียวกันนะครับ
โดนคนใส่แว่นบอกจริงครับ
ขอบคุณ
ไม่ใช่พี่น้องกันดอกอยู่คนละฟากวัด ช่วงนี้หลวงพ่อทำตัวไม่ถูกครับ เดี๋ยวไปทางซ้ายก็โคกกองเดี๋ยวไปทางสวนทางขวาก็สวายสองหลวงพ่อนั่งกลางๆเก่งๆเลยนะครับ
ครับก็ให้เรือประเภทไม้ขอนะไม้ขอประเภทกอนะครับเทพนารายณ์เจ้าปู่
อะไรนะครับ
พิพิธ โอ้ครับเจ้าปู่ พิพิธนาคาครับเนี่ย
ยากเหลือเกิน
แล้วก็เทพพลังทอง
เทพ
กับสี่พญาเพชร พัฒ นาคราช พัทระนาคราช
โอ้ครับแล้วก็เอา ส่งทั้งประเภทโลหะภายในและ
บอกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าคู่เป็นการพายคู่ที่7ของตารางการแข่งขันครับดูที่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองสองสนับขวาครับอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงดูที่ว่าเสียสนับครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายหนีได้ไม่ได้ในเมื่อล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินครับในนามว่าตะบงเทวาครับดูที่ว่าตะบงเทวาเมื่อ 4-5 ปีก่อนนั้นเป็นแชมป์มาตลอดเป็นแชมป์มาตลอดแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าปีนี้ไม่รู้ว่าจะพลิกคว่ำพลิกหงายหรือไม่ในเมื่อตะบงเทวาล่องน้ำน้ำเงินเริ่มจะสไลด์โค้งไป
เอาละจ้าเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นไม่ยอมนะครับพายสองใบมีไม้ขอด้วยมีไม้ขอด้ว แล้วก็เรือโลหะตอนนี้สอนสนั่นฟาร์มเจอกับพี่เจอกับประมงเทวางูเขียวงูเขียวแหก ไอ้งูเขียวไม่ยอมแล้วไอ้งูเขียวไม่ยอมแล้วไม่เจ้าที่ก็มาอัดก็มาอัดก็มาต่างคนต่างคนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างคนต่างคนต่างใครใครก็ไม่ใครก็ไม่ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ
เอา เอายกมาที่มาที่เข้ามาแล้วครับน้ำตะเคียนทองมาร่องน้ำแดงจากน้ำไหลหกน้ำไปทางหมูเทวาประมงเทวาร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินที่มารับที่มาเอาละแม่สีทองแม่ตะเคียนทองจากไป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 ที่เรียกออกเรียกที่ออกมาเอาไปที่
เทียนทอง เทียนทองสองความก็กระโดด
โอ้ประธานขาวเจ้าของเรือสอสนันฟาร์มอยู่ไหนหายใจอยู่หรือเปล่าประธานขาวหายใจอยู่หรือเปล่าสอสนันฟาร์มแล้วก็ประธานผลแห่งประมงหายใจหรือเปล่าหายใจด้วยนะน้องเอ้ย โอ้สูสีมาก
รอผลครับรอผลท่านประธานสภารอผลครับ
หลานยายวีน้องกันกับน้องเอพิวไปเจอคุณยายวีตรงแสดงช้างด่วนนะลูกตรงแสดงช้าง
อันเนี้ย โดนเขมรหรือเปล่า โดนเขมร
สงสัยโดนกัมพูชานะครับผมลอง เจ้าของโดนนั่งอยู่นี่ครับ นี่โดนบินไปกัมพูชามาโดนเขมร
ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 7 ประเภทเรือท้องถิ่น ระหว่างเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสอสนั่นฟาร์มในร่องน้ำแดง กับเรือประมงเทวาในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสอสนั่นฟาร์มในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
อ้าวแจ้งข่าวประธาน
Ladies and gentlemen, the longboat racing between เจ้าแม่ตะเคียนทองสอสนั่นฟาร์ม and ประมงเทวา The winner is เจ้าแม่ตะเคียนทองสอสนั่นฟาร์ม Thank you.
ประธานขาวหายใจออกแล้วบวกกับผู้ใหญ่เต่า น้องณัฐกรหรือน้องกันนะครับเด็กชายณัฐกรหรือน้องกันกับเด็กหญิงณัฐพรหรือน้องเอพิวนะครับ หม เจอคุณยายดีด่วนครับมาเจอคุณยายดีด่วนที่แสดงช้างนะครับ
ว่าพื้น
เที่ยวที่หก
เอาใครเที่ยวที่หกดู
ครับคู่นี้จะเป็นการพาย ในประเภทท้องถิ่นหรือว่าเรือโลหะคู่ที่6ระหว่างมิ่งขวัญล่องน้ำแดงเจอกับ พร
พรยายเผา
ยายเผาล่องน้ำน้ำเงินเทียบขึ้นแล้ว
ครับ เอาละครับเข้าโปรแกรมเหมือนเดิม
ครับ
มิ่งขวัญกับพรยายเผาครับเจอกันทุกปีมันทุกปีครับ
หลังจากบรรเทาทุกข์เรียบร้อยแล้วเข้าที่ได้
ไปบรรเทาทุกข์เลย
พี่สนั่นสอสนั่นฟาร์ม
ครับผม
นะเจ้าแม่ตะเคียนทองสอสนั่นฟาร์ม นะ ชนะไปหนึ่งเที่ยวแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าพ่อบุญทันสอสนั่นฟาร์มจะทำได้หรือไม่
เอาละเดี๋ยวก็รู้ครับ
ในประเภทไม้ขอ
เป็นประธานสภาที่ใจดีครับ
ครับ
มีฟาร์มด้วยแล้วก็ใจดีกับเรือครับเห็นแล้วที่รังสิตแม่ไม่ต้องพูดเลย
เขาบอกว่าวันนี้ มีอะไรมาให้ทีมนักพากย์ด้วย
อ๋อขอบคุณครับล่วงหน้า
ได้ข่าวว่าจะต้มไข่ต้มมาให้
แกเครื่องเสียงเนี่ยเสียงฉันแย่หรือว่าไมค์แกจะไปวะ ดูเสียงฉันกระแหม่งกระแหม่งวะ ของออสน่ะใช้ได้เสียงนิ่มปึ๊บ ลองพูดดู เห็นไหม
เดี๋ยวน้องมาช่วยดูปรับให้นิด
ยายมันเสียบนะ
ยังไงอะทางโน้นดังไม่ต้องมากก็ได้แต่
ครับ
มอนิเตอร์ตรงเราต้องได้ยิน
ครับ
เสียงตัวเองครับ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวหลงละเลงไปหมด
เดี๋ยวมันจะหลงทางละ
ครับผมเข้ายัง เข้าแล้ว
เข้าแล้ว แสดงว่าแก่จริงเนี่ยตามองไม่เห็น
ปีนี้แย่เลยครับนะนั่งอยู่ตรงนี้มองทุ่มหัว
ออก มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋ามาดูประเภทเรือโลหะหรือว่าแม่สีน้ำแดงในนามว่ามิ่งขวัญครับดูที่ว่ามิ่งขวัญอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินพอใจเผาพอใจเผาดูที่ว่าเที่ยวนี้พอใจเผาน้ำหมากจะกระจายน้ำหมากจะกระจายหรือไม่ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างต่างคนต่างงานออกกันน้ำกันดองเลยกันน้ำเข้าหูเข้าตาจับหน้าจับตากันไม่ได้แม้แต่กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วสนามจะต้องไปอยู่ที่อื่นก่อนเพราะวันนี้เขาแข่งเรือกันจ้า
เอาละจ้ามิ่งขวัญปีนี้ไม่มีตามท้ายครับไม่มีตามท้ายแต่ก่อนจะมีตามท้ายว่ามิ่งขวัญเนี่ย มาเล่นขวาเล่นเองวันนี้เป็นวิ่งขวาล้วนๆวิ่งขวาล้วนๆเจอกับบอลจะเผาบอลจะเผาไม่สนใจโหไม่เผาเปิดจะวิ่งเริ่มจับสไลด์โค้งเริ่มจับสไลด์โค้งบอลจะเผาเริ่มจับสไลด์โค้งบอลจะเผาเริ่มจับสไลด์โค้งวิ่งขวาไม่โค้งวิ่งขวาไม่โค้งวิ่งขวาจะเผากำลังจะโค้งเลยจะเผาคนขวาจะเผาขวาจะเผายังนำอยู่ยังนำอยู่จ้า
เอาพรยายเผาพรยายเผาตังแล้วมันจะห่างรองน้ำมันเกินร่องน้ำมันจะนำอยู่เล็กน้อยจะนำอยู่เล็กน้อยมีขวัญจากที่ขบวนอะไรวิ่งมามีขวัญร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องได้ทีไรท่าไม่วิ่งขยี้เข้ามา
แล้ว120 เมตรสุดท้าย120 เมตรสุดท้ายมีขวัญเริ่มจากมือตะกันเริ่มจากมือตะกันกระแสดูที่ว่ากระแสแม่จะไปไหนเมื่อถอน พอจะเผาจะตีละต่อไทย ขวัญเริ่มใจเริ่มตี ตีห้าน้ำไม่หกไม่หกไม่หกตีลงลงไป ไปไปไปแต่ว่าพอใจเผาพอใจเผายังมีอยู่
เอา
มีขวัญมีขวัญมีขวัญ
พรยายเผา
มีขวัญโดดหัว
พร เดียว เฮ้ย โอ้โห
โอ้ ในตาผมเปลี่ยนสีเลยเว้ย
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 6 ประเภท เรือท้องถิ่น ระหว่างเรือมิ่งขวัญในร่องน้ำแดง กับเรือพรยายเผาในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือมิ่งขวัญในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies, the longboat racing between Ming Kwan and Pon Yai Pao. The winner is Ming Kwan. Thank you.
ครับ ขอบคุณครับทีมงานจากมุกดาหารครับ ต่อ